สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
คนไทยพบดอกไม้ชนิดใหม่ของโลกตั้งชื่อตามลิซ่า ลลิษา กลิ่นหอม-ดอกสวย ไม่แพ้เจ้าของชื่อ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวที่ตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่า BLACKPINK และไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่าเป็นเงินเป็นทองและมีแฟนคลับคอยติดตามเพียบล่าสุด 11 เมษายน 66 thaipbs รายงานว่านักวิจัยสังกัดภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ ชาวสกูนางสาวอนิสราดำทองดีนักศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาความหลากหลายทางชีวภาพและชีววิทยาชาติพันธุ์และนายอับดุลรอแมบากานักวิจัยสังกัดกลุ่มวิจัยอิสระ PDIT Plant Diversity in Thailand พร้อมผู้ร่วมวิจัยอีกหลายคนร่วมกันศึกษาตัวอย่างพืชดอกหอมวงกระดังงาในจังหวัดนราธิวาสทั้งนี้ได้บูรณาการข้อมูลสันฐานวิทยาและวิวัฒนาการชาติพันธุ์เชิงโมเลกุลเข้าด้วยกันพบว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกหนึ่งชนิดคือบุหงาลลิษาโดยตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่าศิลปินชื่อดังชาวไทยจากวง BLACKPINK ของเกาหลีใต้ซึ่งความมุ่งมั่นของลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาระดับปริญญาเอกของนางสาวอนิสราผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์กล่าวว่าบุหงาลลิษามีลักษณะเด่นคือเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็งดอกเป็นดอกเดียวมีกลิ่นหอมแรงกลีบดอกหนาสีเหลืองกลีบชั้นนอกเรียวยาวกลีบชั้นในประกบกันไม่บานออกมีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของกลีบชั้นนอกจากการสำรวจพบบุหงาลลิษาเพียง2ต้นในป่าทุติยภูมิใกล้สวนยางและสวนผลไม้ในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสแต่เร็วๆนี้ได้ถูกตัดไป1ต้นทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์และขยายพันธุ์บุหงาลลิษาก่อนที่จะเหลือเพียงชื่อบุหงาลลิษาสามารถพัฒนาเป็นไม้ดอกหอมเพื่อเลื้อยพันธุ์สมได้และควรศึกษาต่อยอดเพื่อหาสารสำคัญและฤทธิ์ทางชีวภาพอันอาจนำไปสู่การค้นพบยาชนิดใหม่ๆต่อไปในอนาคต ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com
ขอบคุณครับ